ครับที่มาร่วมการแข่งขันในวันนี้นะครับรบกวนท่านนะครับนำเรือของท่านมาจอดอยู่ตรงหน้าสะพาน นะครับสสวัฒนาช่างเหลาและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันเรือพายประเพณีตำบลพระลับของเราในวันนี้เรียนเชิญ บนเวทีเลยครับผมแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านพงษ์ธรพิสารพิทักษ์กุลนะครับนายกเทศมนตรีตำบลพระลับ เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงานในวันนี้ครับเรียนเชิญครับ
เรียนท่านสสวัฒนาช่างเหลา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่น ประธานในพิธี สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าสถานีย่อยตำบลพระลับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้อำนวยการโรงเรียนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมนายพงษ์ธร ทิสาพิทักษ์กุล นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลพระลับในนามคณะกรรมการจัดงานประเพณีแข่งขันเรือพาย ประจำปีพุทธศักราช 2564 ครั้งนี้ การแข่งขันเรือพายเป็นประเพณีสืบทอดกันมาของชาวตำบลพระลับ ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงเดือน 12 ของทุกปี ในปีนี้เทศบาลตำบลพระลับได้อนุมัติงบประมาณจำนวนเงิน 250,000 บาท ในการดำเนินงานครั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่ออนุรักษ์สืบสานประเพณีแข่งขันเรือพายของชาวตำบลพระลับ ให้คงอยู่สืบไป 2. เพื่อเกิดความรักความสามัคคีของชาวตำบลพระลับ 3. เพื่อถ่ายทอด ประเพณีแข่งเรือพายให้ลูกหลานได้สืบทอดและถือเป็นแนวปฏิบัติต่อไป 4. เพื่อสร้างจิตสำนึกให้ผู้คนรักท้องถิ่นของตนเองและเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในตำบลพระลับ ในปีนี้มีหมู่บ้านในตำบลพระลับและประชาชนทั่วไปส่งทีมเรือเข้าแข่งขันจำนวน 28 ทีมประกอบด้วย 1. ทีมชายประเภท 5 ฝีพายภายในตำบลพระลับจำนวน 10 ทีม 2. ทีมประเภททีมหญิง 5 ฝีพายภายในตำบลพระลับจำนวน 6 ทีม 3 ประเภทชาย ประชาชนชายทั่วไปวงเล็บโอเพ่น 5 ฝีพายจำนวน 12 ทีม ซึ่งมาจากจังหวัดอุดรธานี จังหวัดสกลนคร จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดยโสธร และจังหวัดหนองบัวลำพู บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีให้โอวาทและกล่าวเปิดงานแข่งประเพณีแข่งขันเรือพายตำบลพระลับประจำปี 2564 ขอเรียนเชิญครับ
เรียน ท่านนายกเทศมนตรีตำบลพระลับ ท่านรองผู้กำกับ ท่านประธานคณะกรรมการการจัดงาน สมาชิกสภาเทศบาลตำบลพระลับ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องประชาชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กับผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานงานพิธีแข่งขันเรือพายตำบลพระลับประจำปีพุทธศักราช 2564 ของเทศบาลตำบลพระลับ ในครั้งนี้ จากการรายงานของท่านนายกเทศมนตรีตำบลพระลับประธานกรรมการจัดงาน ทำให้ทราบว่าการจัดงานในครั้งนี้ใช้งบประมาณทั้งสิ้น 250,000 บาท มีทีมเรือเข้าร่วมการแข่งขัน มีทั้งบุคคลภายในตำบลพระลับ และบุคคลภายนอกประชาชนทั่วไป ซึ่งในปีนี้เทศบาลตำบลพระลับจัดงานประเพณีภายใต้มาตรการเฝ้าระวัง ป้องกันและควบคุมโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยเคร่งครัด เช่น งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ งดเครื่องเสียงในการเชียร์ สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านคงได้รับความสนุกสนาน และมีความสมานสามัคคีมีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และขอให้การจัดงานในครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ ในวันนี้นะครับ ในโอกาสที่ตัวผมเองเนี่ย ได้มาร่วมงาน ซึ่งจริงๆแล้วงานประเพณีแข่งเรือของตำบลพระลับเนี่ยถือว่าเป็นประเพณีสำคัญที่สืบต่อกันมาหลายสิบปีนะครับ ซึ่งตัวกับผมเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสมาร่วมนะครับ ตั้งแต่ก่อนจะเป็นสสนะครับ หลังจากเป็นสสก็ได้มาร่วมงานโดยตลอด ถือว่าเป็นประเพณีสำคัญที่ ถ้าผมมีโอกาสก็จะมาร่วมงานด้วยทุกครั้ง นะครับ ในครั้งนี้นะครับก็ ในโอกาสที่ได้มาร่วมงานก็จะขอสนับสนุนนะครับ การจัดงานในครั้งนี้เป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท และ จะสนับสนุนนะครับ ทีมแข่งขันในตำบลนะครับ ทราบว่ามีทีมชายและทีมหญิงรวมทั้งหมด 16 ทีม ทีมละ 500 บาท รวมเป็นจำนวนเงิน 8,000 บาท นะครับ และ ขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีและสภาเทศบาลตำบลพระลับที่ได้รับอนุมัติงบประมาณและเห็นความสำคัญในการจัดงานประเพณีแข่งเรือพายในครั้งนี้ ขอขอบคุณ คณะกรรมการผู้จัดงานทุกท่าน คณะกรรมการตัดสินและทีมเรือทุกทีม รวมทั้งพี่น้องชาวตำบลพระลับทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งนี้ และประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ และขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขเจริญตลอดไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กับผมขอเปิดงานประเพณีแข่งขันเรือพายตำบลพระลับประจำปีพุทธศักราช 2564 ของตำบลพระลับณ บัดนี้
ครับเรียนเชิญ ท่านนายกเทศมนตรีกับ ท่านผู้เกียรติขึ้นบนเวทีถ่ายรูปก่อนนะครับ ครับถ่ายรูปก่อนครับ ครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ เรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับท่านสสวัฒนาได้ร่อนของชัย นะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดงาน นะครับ